ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูกวางค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักของครูกวางทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูกวางครูสารินีจูแวน ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องสระโอะนะคะ สระตัวใหม่นะคะ วันนี้ครูกวางมีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่มา ที่เตรียมให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนกับครูหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ นี่เป็นตัวชี้วัดที่เราจะต้องรู้นะคะ ต่อไปครูมี คลิปวิดีโอเพลงสนุกๆมาให้นักเรียนได้ฟังกันได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โป โลสระโอทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกดมามาจำเอาไว้ให้ดีมามาจำเอาไว้ให้ดี โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โป โลสระโอทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกดมามาจำเอาไว้ให้ดีมามาจำเอาไว้ให้ดี
เพลงจบแล้วนะคะ สนุกไหมคะ ต่อไปเรามาดูความรู้เกี่ยวกับเรื่องสระโอะบ้างนะคะ หนึ่ง สระโอะอ่านว่าโอะ สอง สระโอะเป็นสระผสมที่มีเสียงสั้น ซึ่งประกอบด้วยรูปสระโอแล้วก็สระอะนะคะ สาม สระโอเขียนไว้ข้างหน้าและข้างหลัง สระโอเนี่ยเขียนข้างหน้า สระอะเขียนข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ และคงรูปเมื่อไม่มีตัวสะกด อย่างเช่นคำว่าปอโอโปลอโอโลนะคะ ต่อไป สี่ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระโอจะลดรูปหรือว่าหายไปหมด คงไว้แต่พยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกดเท่านั้นนะคะ เช่น พอโองอ พง กรอโองอ กรงนะคะ อันนี้คือความรู้เกี่ยวกับสระโอนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาฝึกผสมคำสระโอกันนะคะ คำแรก โกะ อ่านว่ากอโอโก โค อ่านว่าขอโอโค โน อ่านว่านอโอโน โด อ่านว่าดอโอโด โต อ่านว่าตอโอโต โบ อ่านว่าบอโอโบ โป อ่านว่าปอโอโป โช อ่านว่าชอโอโช โท อ่านว่าถอโอโท โผ อ่านว่าผอโอโผ โฟ อ่านว่าฝอโอโฟ โส อ่านว่าสอโอโส โห อ่านว่าหอโอโห โค อ่านว่าคอโอโค โง อ่านว่างอโอโง โช อ่านว่าชอโอโช โซ อ่านว่าซอโอโซ โท อ่านว่าทอโอโท โพ อ่านว่าพอโอโพ โม อ่านว่ามอโอโม โร อ่านว่ารอโอโร โล อ่านว่าลอโอโล โฮอ่านว่าฮอโอโฮ เดี๋ยวต่อไปเราจะฝึกประสมคำสระโอะที่มีตัวสะกดบ้างนะคะ ซึ่งสระโอะนี้นะคะ จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ จะมีแต่พยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกดนะคะ นักเรียนลองดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ มาดูคำแรก นก นอโอกอนก ซน ซอโอนอซน บน บอโอนอบน ต้น ตอโอนอตน ไม่โทต้น จก จอโอกอจก ตก ตอโอกอตก กบ กอโอบอกบ หลบ หอลอโอบอหลบ คก คอโอกอคก กก กอโอกอกก หก หอโอกอหก จน จอโอนอจน มด มอโอดอมด ฝน ฝอโอนอฝน พง พอโองอพง ดง ดอโองอดง หมดแล้วนะคะ ต่อไปมาดูการบ้านแบบฝึกหัดบ้างนะคะ ค่ะ ครูมีภาพให้นะคะ ภาพอยู่ข้างหน้าด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนสระนั้นอยู่ข้างหลังทางขวามือนะคะ นักเรียนก็เอามาประสมกันนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพงูใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าเป็นพยัญชนะงองูใช่ไหมคะ บวกเข้าไปกับสระโอ งอ โอ โงะใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนไปนะคะ ต่อไปข้อที่สองก็เป็นรูปโซ่นะคะ แสดงว่าเป็นซอโซ่ นักเรียนก็ผสมแล้วก็เขียนคำนะคะ กอไก่ เอ้ย รูปไก่นะคะ ภาพไก่ก็เป็นกอไก่ ผสมสระโอเข้าไป ภาพทหารก็เป็นทอทหารใช่ไหมคะ ภาพอะไรอีกคะ ลิงก็เป็นลอลิง ภาพเต่าก็ตอเต่านะคะ นักเรียนเขียนให้ครบทั้งหมดนะคะ เขียนลงไปในสมุดวาดภาพให้สวยๆ จากนั้นก็ให้ฝึกอ่านนะคะ ต่อไปนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำให้ถูกต้อง แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ อันนี้เป็นการแจกลูกผสมคำที่มีตัวสะกดนะคะ ที่เราเคยได้ดูไปเมื่อกี้นะคะ ได้ฝึกอ่านไปเมื่อกี้นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ผอนะคะ ผอผึ้ง สระโอะ แล้วก็มีตัวสะกดเป็นดอเด็กแม่กดนะคะ ผอโอดอ โพดนะคะ ก็จะได้คำมา มาดูข้อหนึ่งบ้างนะคะ จอโอบอ จบ นักเรียนก็เขียนนะคะ ก็เขียนในฝั่งนี้ที่มีช่องว่างให้นะคะ นักเรียนเขียนคำลงไปนะคะ ข้อสอง ข้อสองว่าไงคะ ตอโอมอ ต้มนะคะ ครู ครูทำไปพร้อมกับครูก็ได้นะคะ ดูไปพร้อมกับครูก่อนนะคะ สาม ชอโอนอ ชน นะคะ ต่อไปข้อสี่ ผอโองอ ผง ต่อไปข้อห้า ข้อสุดท้าย ยอโอกอ ยก นะคะ ง่ายไหมคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะ แล้วจากนั้นให้ฝึกอ่านให้เยอะๆนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ให้นักเรียนเปิดคลิปซ้ำได้เลยค่ะ เปิดได้ตลอดเลยนะคะ และอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ ที่ผ่านๆมาด้วย คลิปวิดีโอที่ครูเคยให้นักเรียนได้ดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจให้เปิดซ้ำๆเปิดดูนะคะ จะได้เข้าใจนะคะ สุดท้ายนี้ครูก็ขอฝากนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนนั่นแหละค่ะ และก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ หมั่นรักษาความสะอาดของร่างกายเสื้อผ้านะคะ แล้วก็สวมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรง จะได้ จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ วันนี้ครูกวางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ